สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบของใหม่แล้วครับ ของใหม่ที่เปิดตัวไปอาทิตย์ก่อนครับ ตามกัน ไปรีวิวกันยันถึงที่นะฮะ วันนี้ก็ 75 ชั่วโมงแล้วฮะสำหรับเจ้า Kobe SK 210 LC YQ10 YQ12 นะฮะ นี่ครับ ไฮไลท์ตรงช่วงตูดนะฮะ cuttle weight นะฮะ กับน้ำหนักตัวอยู่ที่ น้ำหนักตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะผมลืมนะฮะ น้ำหนักตัว 23 ตันนะฮะสำหรับเจ้า SK 210 LC นะฮะ กับบุงกี 1.1 คิวครับบุงกีใหญ่ครับ ตัวดูดน้ำมันแบบ auto ครับ ตัวสับสวิตช์ control น้ำมันนะฮะ เดี๋ยวขอดูสเปคกันนะฮะ ลืมไปแล้วครับ โอ้ น้ำหนักตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับ 23 ตัน 500 กิโลครับ Kobe SK 210 LC นะฮะ ลืมครับ เอาไปดู Google เมื่อกี้นะครับ กับบุกี้ก็ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่น 10 นะฮะ รุ่น 10 ตัว 200 นะฮะ รุ่น 10 ตัว 200 อยู่ที่ 0.93 นะครับ ส่วนตัวนี้ 1.1 คิวครับ อะไร สำหรับเจ้า Cat 320 Next Gen ครับ อยู่ข้างหลังนะฮะ 320D อยู่ข้างหน้านะฮะ 320 Next Gen มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะครับ เครื่องยนต์ Perkins ครับ 158 แรงม้าที่ 1,650 รอบต่อนาทีครับ ใบ track 80 เซนครับ roller 7 ตัว roller 8 ตัว carrier 2 ครับ บุ้งกีตัวนี้ใส่บุ้งกี ปาด slope มานะฮะเก่า slope ครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 15 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ถัดไปก็จะเป็น 320D นะฮะเวอร์ชัน Made in Japan ครับคันนั้นนะฮะ 320D เวอร์ชัน Made in Japan มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะครับ 138 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบ track 80 เซนกับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 1 คิวนะฮะ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 20 ลิตรต่อชั่วโมงครับสำหรับ 320D เวอร์ชัน Made in Japan นะฮะ กับงานขุดลอกลำห้วยที่ไหนสักแห่งนะ เอาอีกหนึ่งคันครับ Sunny SY 205C ครับมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์6สูบ4จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ150แรงม้าครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ bi-track 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 0.93 นะฮะ ปั๊มคาวาซากิ K3V ครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะเปิดฝากระโปรงทำงานนะฮะแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Sunny SY 205C นะ ถัดขึ้นไปเป็น Cat 320 DGC ครับ 320 DGC มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะครับ ระบายความร้อนบนน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์ฮะ138 แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ bi-track 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 1 คิวนะฮะสำหรับ 320 DGC ตัวนี้นะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะเปิดฝากระโปรงทำงานครับแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแคทนะฮะ เรื่องจิ๊บๆครับ กับงานขุดลอกลำห้วยนะฮะ หลากหลายยี่ห้อนะฮะ Kobe SK210 LC ครับ YQ12 ครับ ใหม่มากๆครับ75 ชั่วโมงครับหลังจากที่ผมไปเปิดตัว แกะกล่องมาเลยนะครับ ตอนนั้นลงรถเทรลเลอร์มาได้2 ชั่วโมงครับ แล้วก็อยู่ด้วยทั้งวันก็ประมาณ10 กว่าชั่วโมงครับเอามาไม่เจอกันอยู่ อาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับที่ไม่เจอกันครับ วันนี้มาเจอกันอีกทีก็ 75 ชั่วโมงแล้วสำหรับ เช่าโกเบ SK 210 LC นะ กับบุงกี 1.1 คิวครับ AE ครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 23 ตัน 500 กิโลนะ ใบแท็ก 80 เซนครับ roller 8 ตัว carrier 2 นะ กาดฝั่งละ 1 ตัวนะ สีสดมากครับ กับราคาซื้อเงินสดมานะครับ4,100,000นะฮะ ไม่มีผ่อนครับรุ่นนี้ครับ นี่ตัวท็อปก็จะประมาณนี้ครับ ไฟสวิงกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ไฟ สีขาวจะเป็นไฟเหมือนไฟหน้านะ จะเปิดจะปิดก็ได้นะครับ แต่ไฟสวิงนี้ติดตลอดครับ เหมาะสำหรับทำงานอยู่บนท้องถนนนะครับ ไม่ต้องติดตั้งไซเรนอะไรเพิ่มเติมนะ กล้องมองหลังมาให้เหนือตัว B ตัว E นะฮะ โดยรวมสวยครับ เครื่องยนต์ body เดียวกับตัว รุ่น 10 ครับ เครื่องยนต์ปั๊มตัวเดียวกันนะฮะ อีกหนึ่งคันครับ รถใหม่เหมือนครับ Hitachi ZX 210 รุ่น 6 ครับ SE ครับ Hitachi ZX 210 รุ่น 6 นะครับ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนบนน้ำ turbocharge intercooler ครับ 6 BG 1 ครับ 165 แรงม้าครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก80เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 1 คิวนะฮะ ขยับไซส์บุ้งกีขึ้นมาจาก 0.9 นะฮะ มาเป็น 1 คิวครับ ตักอุ้มได้เยอะๆครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 20 ลิตรต่อชั่วโมงครับสำหรับเจ้า 210 LCA รุ่น 6 ครับแม่ติดปากครับ ติดปากจะเรียก LC อย่างเดียวเลยครับ LC เป็นของโกเบนะฮะ กับงานขุดลอกคลองครับที่ไหนสักแห่งนะฮะในประเทศไทยครับ ในปริมาณงานเยอะครับ ได้เห็นการทำงานทั้งหมดนะฮะของรถขุดชั้นนำของเมืองไทยครับไฮไลท์ของผมก็เนี่ยครับ พระเอกของเราครับพี่หำครับโกเบ SK 210 LC นะฮะ